13 มกราคม 2566 ราคากวางตุ้งใบ เมื่อวานสูงสุด 10 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 10 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากวางตุ้งดอก เมื่อวานสูงสุด 12 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 12 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากวางตุ้งไต้หวัน เมื่อวานสูงสุด 16 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 4 บาท ราคากะหล่ำดอก เมื่อวานสูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากะหล่ำปลีแต่งผล เมื่อวานสูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 5 บาท ราคากะหล่ำปลีไม่แต่งผล เมื่อวานสูงสุด 15 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 14 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 1 บาท ราคากะหล่ำปลีม่วง เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากะหล่ำหัวใจ เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากะหล่ำปลีม่วง เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากะหล่ำหัวใจ เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาคะน้าต้น เมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาคะน้ายอด เมื่อวานสูงสุด 18 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 18 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักกาดขาวหรือลุ้ยแต่งผล เมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักกาดขาวหรือลุ้ยไม่แต่งผล เมื่อวานสูงสุด 28 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 28 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักกาดหอม เมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักกาดเขียวปลี เมื่อวานสูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 23 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 2 บาท ราคาผักบุ้งจีน เมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักบุ้งน้ำมัด 25 กรัม เมื่อวานสูงสุด 120 บาทต่อมัด วันนี้สูงสุด 120 บาทต่อมัด ราคาทรงตัว ราคาผักบุ้งนามัด 10 กรัม เมื่อวานสูงสุด 40 บาทต่อมัด วันนี้สูงสุด 40 บาทต่อมัด ราคาทรงตัว ราคาผักขึ้นฉ่าย เมื่อวานสูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาต้นหอม เมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 10 บาท ราคาผักชีฝรั่ง เมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักชีลาว เมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักชีไทยเมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคารากผักชีเมื่อวานสูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาใบสะระแหน่เมื่อวานสูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาใบกะเพราเมื่อวานสูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาใบกุยช่ายเขียวเมื่อวานสูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาใบยี่หร่าเมื่อวานสูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาใบแมงลักเมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาใบโหระพาเมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาต้นกระเทียมเมื่อวานสูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาผักกาดแก้วเมื่อวานสูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาผักกาดหางหงส์เมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาดอกกุ้ยช่ายเมื่อวานสูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคากุ้ยช่ายขาวเมื่อวานสูงสุด 150 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 150 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาดอกหอมเมื่อวานสูงสุด 75 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 75 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาใบมะกรูดเมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาใบชะพลูเมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาต้นตะไคร้เมื่อวานสูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคากระชายซอยเมื่อวานสูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคากระชายหัวเมื่อวานสูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาข่าอ่อนเมื่อวานสูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาข่าแก่เมื่อวานสูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น 5 บาท ราคาขิงซอยเมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาขิงหัวเมื่อวานสูงสุด 45 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 45 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาขิงอ่อนเมื่อวานสูงสุด 45 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น 5 บาท ราคาพริกขี้หนูสวนหอมเมื่อวานสูงสุด 180 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 180 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาพริกกะเหรี่ยงเมื่อวานสูงสุด 150 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 150 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกจินดาเขียวเมื่อวานสูงสุด 45 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 5 บาท ราคาพริกจินดาแดงเมื่อวานสูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 55 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 5 บาท ราคาพริกสปอตเขียวเมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 45 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 5 บาท ราคาพริกซุปเปอร์ฮอตแดงเมื่อวานสูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกชี้ฟ้าเขียวเมื่อวานสูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกชี้ฟ้าแดงเมื่อวานสูงสุด 45 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 45 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกยอดสนเขียวเมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกยอดสนแดงเมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกยำขาวเมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกยำเขียวเมื่อวานสูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกยำแดงเมื่อวานสูงสุด 45 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 45 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกหยวกเมื่อวานสูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกเหลืองเมื่อวานสูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกไทยอ่อนเมื่อวานสูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาถั่วฝักยาวเมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาถั่วพูเมื่อวานสูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 45 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 5 บาท ราคาถั่วลันเตาเมื่อวานสูงสุด 110 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 110 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาลูกน้ำเต้าเมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาบวบงูเมื่อวานสูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาบวบหอมเมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาบวบเหลี่ยมเมื่อวานสูงสุด 26 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 26 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาฟักเขียวอ่อนเมื่อวานสูงสุด 15 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 15 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาฟักเขียวแก่เมื่อวานสูงสุด 14 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 14 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะระขี้นกเมื่อวานสูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะระจีนเมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 35 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 5 บาท ราคามะละกอดิบเมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือพวงเด็ดขั้วเมื่อวานสูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือพวงไม่เด็ดขั้วเมื่อวานสูงสุด 90 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 90 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือม่วงเมื่อวานสูงสุด 45 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 35 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 10 บาท ราคามะเขือยาวเมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 32 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 2 บาท ราคามะเขือลายเมื่อวานสูงสุด 35 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 5 บาท ราคามะเขือลิงเมื่อวานสูงสุด 33 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 3 บาท ราคามะเขือสดิ้งเมื่อวานสูงสุด 35 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 5 บาท ราคามะเขือไข่เต่าเมื่อวานสูงสุด 32 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 2 บาท ราคามะเขือเปราะเมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 18 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 2 บาท ราคามะเขือเหลืองเมื่อวานสูงสุด 32 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 2 บาท ราคาแตงกวาเบอร์กลางเมื่อวานสูงสุด 38 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 35 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 3 บาท ราคาแตงกวาอ่อนเมื่อวานสูงสุด 38 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 35 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 3 บาท ราคาแตงร้านเมื่อวานสูงสุด 16 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 18 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 2 บาท ราคาแตงไทยอ่อนเมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาแตงโมอ่อนเมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกหวานเขียวแดงเหลืองเมื่อวานสูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาฟักทองคางคกเบอร์เล็กเมื่อวานสูงสุด 23 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 23 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาฟักทองคางคกเบอร์กลางเมื่อวานสูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาฟักทองคางคกเบอร์ใหญ่เมื่อวานสูงสุด 32 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 32 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือเทศถอเขียวเมื่อวานสูงสุด 26 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 26 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือเทศถอแดงเมื่อวานสูงสุด 32 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 32 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือเทศถอแดงปนเขียวเมื่อวานสูงสุด 28 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 28 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือเทศราชินีเมื่อวานสูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือเทศสีดาเมื่อวานสูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือเทศเนื้อเมื่อวานสูงสุด 90 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 90 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาข้าวโพดฝักอ่อนเมื่อวานสูงสุด 70 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักกระเฉดมัด 10 กรัมเมื่อวานสูงสุด 100 บาทต่อมัดวันนี้สูงสุด 100 บาทต่อมัด ราคาทรงตัว ราคาผักปลังเมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกรัมวันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกรัม ราคาทรงตัว ราคาดอกสลิดเมื่อวานสูงสุด 200 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 200 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักหวานบ้านเมื่อวานสูงสุด 180 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 180 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักหวานป่าเมื่อวานสูงสุด 180 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 180 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาหัวปลีเมื่อวานสูงสุด 15 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 15 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาใบบัวบกเมื่อวานสูงสุด 35 บาทต่อกรัมวันนี้สูงสุด 35 บาทต่อกรัม ราคาทรงตัว ราคาสายบัวลอกเมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด A เมื่อวานสูงสุด 280 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 280 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด B เมื่อวานสูงสุด 240 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 240 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด C เมื่อวานสูงสุด 200 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 200 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาหัวไชเท้าเมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 16 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 4 บาท ราคาหอมแดงไม่ตัดจุกเมื่อวานสูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 20 บาท ราคากระเทียมไทยเบอร์เล็กเมื่อวานสูงสุด 220 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 220 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากระเทียมไทยเบอร์กลางเมื่อวานสูงสุด 230 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 230 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากระเทียมไทยเบอร์ใหญ่เมื่อวานสูงสุด 240 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 240 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาแครอทไทยเมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาหอมหัวใหญ่ไทยเมื่อวานสูงสุด 45 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 45 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะนาวเบอร์เล็กเมื่อวานสูงสุด 1,200 บาทต่อ 600 ลูกวันนี้สูงสุด 900 บาทต่อ 600 ลูก ราคาปรับลดลง 300 บาท ราคามะนาวเบอร์กลางเมื่อวานสูงสุด 1,250 บาทต่อ 500 ลูกวันนี้สูงสุด 1,200 บาทต่อ 500 ลูก ราคาปรับลดลง 50 บาท ราคามะนาวเบอร์ใหญ่เมื่อวานสูงสุด 1,350 บาทต่อ 400 ลูก วันนี้สูงสุด 1,300 บาทต่อ 400 ลูก ราคาปรับลดลง 50 บาท ราคาลูกมะกรูดเบอร์เล็กเมื่อวานสูงสุด 150 บาทต่อ 5 กิโลกรัมวันนี้สูงสุด 150 บาทต่อ 5 กิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาลูกมะกรูดเบอร์กลางเมื่อวานสูงสุด 180 บาทต่อ 5 กิโลกรัมวันนี้สูงสุด 180 บาทต่อ 5 กิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาลูกมะกรูดเบอร์ใหญ่เมื่อวานสูงสุด 200 บาทต่อ 5 กิโลกรัมวันนี้สูงสุด 200 บาทต่อ 5 กิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาเห็ดกระด้างเมื่อวานสูงสุด 200 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 200 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาเห็ดขอนขาวเมื่อวานสูงสุด 140 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 140 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาเห็ดนางฟ้าเมื่อวานสูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาเห็ดนางฟ้าภูฐานเมื่อวานสูงสุด 130 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 130 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาเห็ดฟางเบอร์เล็กเมื่อวานสูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาเห็ดฟางเบอร์กลางเมื่อวานสูงสุด 130 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 130 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาเห็ดฟางเบอร์ใหญ่เมื่อวานสูงสุด 140 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 140 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากระเจี๊ยบเขียวเมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักชะอมเมื่อวานสูงสุด 80 บาทต่อกรัมวันนี้สูงสุด 80 บาทต่อกรัม ราคาทรงตัว ราคาแรดิชเมื่อวานสูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์เล็กเมื่อวานสูงสุด 18 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 18 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์กลางเมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์ใหญ่เมื่อวานสูงสุด 21 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 21 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาข้าวโพดหวานเบอร์เล็กเมื่อวานสูงสุด 11 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 11 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาข้าวโพดหวานเบอร์กลางเมื่อวานสูงสุด 12 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 13 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 1 บาท ราคาข้าวโพดหวานเบอร์ใหญ่เมื่อวานสูงสุด 14 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 14 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว จบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ ท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ